สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ มาถักดอกไม้กันค่ะ เราใช้เข็มเบอร์ห้าและเส้นไหมสี่พายนะคะ เริ่มด้วยการทำปมก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นห้าโซ่เพื่อที่จะทำวงกลมค่ะ แทงเข็มที่หลักโซ่แรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมดึงลอดห่วงไปเลยค่ะ หลังจากที่ได้วงกลมมาแล้วนะคะ เราจะขึ้นโซ่อีกแปดโซ่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพันไหมนะคะ ทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงไปที่วงกลมนะคะ ข้างในวงกลมเลยนะคะ แล้วก็ดึงเกี่ยวลอดทีละสองห่วงค่ะ ได้เส้นแบบนี้มานับเป็นสองเส้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำแบบเดิมอีกให้ได้ทั้งหมดสิบสองเส้นค่ะ แล้วก็ปิดรอบวงกันค่ะ ปิดรอบวงโดยแทงโซ่สุดท้ายของหลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมลอดห่วงเลย จากนั้นก็ขึ้นสามโซ่ พันสอง แล้วก็ลงหลักถัดไปค่ะ และทีนี้ก็ถอดทีละสองห่วงค่ะ จากนั้นก็ทำสเต็ปเดิมค่ะ พันสองครั้ง ถักลงไปในหลักถัดไป ทอดทีละสอง แล้วก็ค้างพักห่วง แล้วก็พันสองครั้ง ถักลงไปในหลักถัดไป ทอดทีละสอง แล้วก็ค้างพักห่วง แล้วค่อยรวบนะคะ จากนั้นก็ทำสเต็ปเดิมค่ะ เมื่อทำครบแล้วก็ปิดรอบวง และตัดเส้นไหมออก สอยด้วยเข็มค่ะ อาจจะทำเกสรด้วยลูกปัดหรือว่ากระดิ่งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ อาจจะเพิ่มตุ้มนะคะ ขั้นกลางระหว่างกลีบนะ ก็จะถักด้วยโซ่นะคะ เพิ่มขึ้นไปสามโซ่ แล้วถอยกลับมาแทงที่โซ่หนึ่ง แล้วก็พันไหมลอดห่วงนั้นไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยทำตามสเต็ปเดิมโดยการเกี่ยวไหมสี่ครั้งแล้วถักหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถอดทีละสองห่วงค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เพิ่มสามโซ่ไป และทำเหมือนตุ้มแรกนะคะ แทรกไปแบบนี้จนครบทั้งหมดสิบสองหลักค่ะ ส่วนชิ้นที่เป็นด้านหลังนะคะ ก็ถักตามสเต็ปแบบดอกก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ดอกไม้ไว้เป็นไอเทมไว้ตกแต่งกันแล้วล่ะค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ